ซื้อมาอย่างนี้เลย
นี่เลย พลาสติก
เดี๋ยวไปดูข้างบนเครื่องหน่อย
น่าจะติด
ไป
น่าจะนะ
นี่ครับ รองเรียบร้อยแล้ว เถ้าแก่ขับจมใช่ไหมนี่
ครับ
อ๋อ
ขับเองเลย
เองจมเองเอาขึ้นเอง นักเลงพอ
โอ้ เอาติดเครื่องครับ เอ้าน้ำมันไม่เข้านั่นน่ะนะ
ไหนดึงสายมั้ง
ท่ออะไรล่ะนะ น้ำอะไรเต็มท่อวะ
เริ่มดินแข็งแล้ว
โอ้กรอง
นี่คุณสะฟรี
ของร็อกกี้เลย
<laughs> ขุดสระฟรี
ขุดสระแนวใหม่ครับแบบนี้แหละ
ติดเครื่องแล้ว
ช็อตอีกเสียอยู่
ช็อตบ่ ช็อตหยัง
ช็อตคน
ช็อตคนบ่ ปิดสวิตช์ยัง
ที่ดูดคนมา
ดูดแล้วเนาะ
คิดแล้ว
คนอยู่ในน้ำมันก็ช็อตตัว โอ้ ดูอะ เต็มเลยนะต้องถอด พวกนี้ล้างเอาเลยนี่ ถอดซีลหัวใจ ถอดมอเตอร์เครื่องสวิง ล้างเอ้ย
บอกมันจะเสียงสิดิ
งานหนักเลยครับ
ว่าอะไรเนี่ย
เครื่องไม่เป็นไรครับเครื่องไม่เป็นไร แต่รถเกี่ยวที่อาการหนักหน่อยนะคันนู้นนะ ตัดไม่ได้เลยครับควันขาวเลย เอา
ถ้าเรา ใส่เสียงเสียงเขาก็ต้องถอด หัวอะไรวะ
ไม่ต้องถอดก็ได้
เนี่ยมันเกี่ยวกันมั้ย
ครับไม่เกี่ยวหรอก
เอา
หลายครูเราเนี่ยอยู่ในงานหน้านี่
อุ้ยจะกิ่งอะไรนั่นวะ
พอแล้วละ ถอดมะพร้าวกับตัดมาสั่นโหดไว้
ยังว่าเดี๋ยว4 เมตรนี่
4 เมตร 5 เมตรนั่นแหละพอดี
เอาคนดึงข้างบนนั่นละคนหนึ่ง
เล่นผูกไว้เลย
เอาคนมาดึงบนเลย
คนไปดึงอยู่ข้างบนทางนี้
ใช้แบตแล้วหรอบ่ เอาลองติดเครื่องไป
ลองมึงดู คิดว่า ที่เราทำคืนนี้ยัดก้อนเผาเขาให้
ลงก่อน ดูเครื่องจะติดไหม
เป็นลักหนึ่ง
เอาเป็นไร เอาเครื่องติดแล้วครับ
คือว่า
อู้น้ำไหลเลยติดเครื่องไปไหมนั่นน่ะ
ใช้ระบบ
โอ้ ใบพัดลมมันไปสาดน้ำมาจากไหนเต็มเลยนะ <coughs> ใบพัดลมมันสาดน้ำมาในสายเต็มเลยนะ ฮะ
ไม่มีน้ำ อ๋อ น้ำมันค้างอยู่ น้ำมันค้างอยู่ น้ำมันค้าง
โอ้ น้ำกระจายเลยว่ะ ดึงบ่ไปบ่ สาดขี้ตมเต็มเลย เออ เออ แล้ว แล้ว เอายกแขน ยกแขน เออ แจ๋ว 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 โอ้ ดูข้างหลังว่ะ นี่ ใบพัดไหม เร็วๆ หน่อย เร็วๆ หน่อย ดึงตัวขึ้นไปเลย แกยกไว้ค้างนานป่ะนี่ ใบพัดสาดน้ำขี้ตมเต็มแล้วนะ ขึ้นมาเนาะนี่นะ อู้ ลองดึงตัวเองดูครับ จะขึ้นไหม เดี๋ยวคันน้อยออกก่อน เอามะพร้าวยัดอีกที คลิปนี้ไม่ขอออกความคิดครับ <laughs> เดี๋ยวให้ทีมงานมืออาชีพทำเองเลย นี่ คนขับแมคโครน้อยเข้าใจงานกันนะ ขับใจเย็นอยู่ครับ เอาดันดันดัน ฮึบ ฮึบ นู่นครับ เบื้องหลังของการทำคลิป FC Top ครับ ทำคลิปให้เสียตินพาซิ่งแป๊ดๆอยู่ ลองไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ มาดูว่าเขามีแววไหม เอา ไป ดึงตัวเองไปไหม เอาเลย เอา ไอ้คนดึงก็เร่งเมื่อยแล้ว ไม่อยู่แล้วกู หนีก่อน มาดูว่าจะดึงตัวเองไปไหม ถ้าปั๊มแรงตัวเดินแรงก็โอเคครับไปไหวครับ เอาเดินขึ้นไปก่อนนะ เขาจะยัดต้นมะพร้าวอีกบ่ แล้วทำไมไม่เอาคันใหญ่หมุนเอาเลย เอาคันใหญ่หมุนเอาเลย ต้นมะพร้าวไหม นั่น เอ๊ก็บอกว่าไม่ออกความคิดไม่ออกความคิด พูดไปอีกแล้ว ให้ตายสิ โอ้เครื่องนิ่งดีมากเลยเนี่ย เอ๊ะทำไมไม่เอาวงกีคันใหญ่มา ดึงใส่ นั่นเชือกเชือก เชือก เดี๋ยวแมคโครเหยียบหาย เอ้าทำไมเอาต้นมะพร้าวมาใส่เยอะจังเลย ใส่ทั้งหมดเลยไหม แม่แผนกมาส่งต้นมะพร้าว มีหน่วย ซุ่มถ่ายเลยครับอยู่นู่นครับนู่นครับ นั่น ขยับไหมคือบอกขยับจะเทื่อว่ารถคันนี้ไหม เออ เอ๊ะ นึกว่าขยับไม่ได้ ไป ยางไปเลยทีนี้ ออกไปเลยออกคันน้อยออกไปเลย เขาทำอะไรกัน ดูหน่อยดิ หมุนมาหมุนมา เออพอ เอาไว้ให้แมคโครคันนี้เกาะขึ้นมา พอแล้ว เอาคันนี้เกาะก็ได้ดอก ว่าจะขึ้นไหมเอามาดูเอา มันจะมีแรงไหม
รับตัว
เอาเร่งเลย เต็มที่เลยเด้อ แผนกเร่งไปแล้วครับ เอาแล้ว มันขึ้นไปเร่ง3 รอบเลยนะ มันขึ้นไปเร่ง3 รอบแล้วมันเมื่อยแล้ว รถบกขยับจากเถื่อ
ก่อน
เออเอา โอ้ เอาละ เอา นี่ คนเร่งเมื่อยมือเลยเด้นี่
วางไม้ดีๆก่อน
โอ้
โอ้ลุกแล้ว
เอา สเตอร์รุดบ่ ฮะ
เดี๋ยวนี่ผมประกอบอยู่เนาะ น้องจะม่วงวะน่ะ
ฮะ
น้องจะม่วง
โอ้
มาหอดมาหันไหม
เบาอีกนะ
ลุกเลย
เออเท่านี้ละ
อะไร งานเข้าเลยครับเดินไม่ได้แล้ว เจ้าตัวน้อย เอ๊ะเฮ็ดยังไงมาดิ
มาแล้ววางไม้ตรงๆก่อน
ขึ้นไหม
ดึงดินลงไปหาจุด
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว
แจ๋วแจ๋วขึ้นอยู่ ตัวเดินแรงตัวเดินแรง
คนละเอกคนละเอกเออยาวไป
อุ้ยมันจะน่วมตรงนี้หมดเด้นี่
นี่
กดบนต้นนี้เลยได้ไหม
เอาไม้มะพร้าวมาโผล่
มันน่วมตรงนี้หมดเด้นี่ โอ้ โอ้ ตัวเดินแรงดิ โอ้แรงแรงแรงมิดเลยดูอ่ะ โอ้ขึ้นแล้ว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  โอ้รถแรงรถแรงอยู่
เดี๋ยวต้องกดโอ้ท้าย
รองเท้าไหนวะ
เกียร์ลงมาอีก
เกียร์ขวานมากดไว้
กดบนขอนไม้ไหม
เอาไม้ลงมาเลยเอาไม้ตัวนั้นลงมานี่
โอ้รถแรงอยู่ รถคันนี้ตัวเดินแรงดีเลย
เฮ้ยขึ้นมานี่ก็สิว่าขาด
เอา มาเลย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 
ไปเลยนะนี่ถ้าเล่นอย่างนี้นะ
มันสิขาด
มันน่วมตรงนี้แล้วนี่นี่
ไปเอาไม้มา
มันยืนตรงนี้ไม่ได้เลยดินี่ น่วมหมดเลย
มาเรียงตรงนี้แล้วก็
เอาไม้มาขวานหนึ่ง
เมื่อกี้เอาไม้มาให้เกาะไม้ไหม
เอาผู้ผีกดแบบนี้
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้แรงแรงแรง โอ้ โอ้แรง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  ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว แจ๋ว โอ้ตัวเดินแรงมากเลยรถนี่ไหม
เดี๋ยวเอาไม้มาก่อน
สุดยอดเลย
ไม้มาก่อนไม้มาก่อน
เอาไม้มาสิจักขวานสองขวานกัน
โอ้รถแห้งแท้ แห้งแล้ว การบ่แห้งบ่ขึ้นได้นี่
วนไปเอาอันโซนกัน
มันพอดีทางล้อตัวนี้ใช่มันล้อน้ำในแห้งเลยอีก
โอ้ แจ๋วเลย
เดี๋ยว
ครับ
เอาไม้กดตรงนี้เดี๋ยวนี้มันนุ่มเด้
ยังมา
กดต้นไม้เลย
กดขอนไม้เลยดิมัน
ครับ
มันนี่ป้าเจ้าขาดไปเรื่อยเลย
ที่มันจะขาดได้ถ้าเอาเมื่อกี้กด
เจ้าจะดึงรถเกี่ยวเอาอีกบ่นี่
หมดแล้ว
ฮะ
ท่านี่ดึงเนาะ ท่านี่ต้อง
นั่นแหละ
หวยลงมาอีก
ต้องลื้อเอาต้นนี่แหละออกนี่
มันไปไม่ได้หรอก ใช้มือเตยเขาเล่งเลยได้บ่
ฮะ
น่าจะเป็นหยังบ่
จักแล้วปลั๊กมันเปียกบ่ล่ะปลั๊กมันเปียกน้ำบ่
เปียกไงตมออก
คัน ขี้ต้มออกแล้วบ่ ปลั๊กมันเปียกน้ำคันเสียบไปคันมันบ่ล้วนก็บ่เป็นหยัง
อย่างมันล้วนเนาะ
ครับ ย่านมันเร่งขึ้นเร่งลงเร่งขึ้นเร่งลงไหม
ที่แรงไม่ก็เป็นเด้
เออ
วันนี้ เฮ็ดอีหยังวะมันบ่ได้เรียนดิ
รถบ้านนั้น รถบ้านลูกเล็ก
เด้ เล่นเข้ามาแม่งดิ
แม่นเขาว่าแม่นมันก็แม่น
เสียยังเสียงก็
เสียยังเราเสียท่อง
เราไปดึงรถเกี่ยวน้ำกันดึงซักน้ำกัน ท่านนี่ดึงหมุนติ้วติ้วเลยรถลอยนะของเขาลอยนี่เขาดึงบ่ติงมา
ว้า
เอาเจ้าของนี่หมุนติ้วเลย
แห้งดีรถคันนี้แห้งอยู่ สุดยอดเลยครับ เอาคันน้อยใส่แท็กได้แล้วนะ
สว่างเต็มรถ
นี่นะ
เช็คระบบไฟนี่เลย
เอารองเท้าผู้ใด ฮะ รองเท้าตัวป่ะ อันนี้นี่เรียนมาบ่นี่ ฮะ ห่วย จากแล้วเห็นใส่ชุดนักเรียนมาเนาะ
งานเขียนเนาะ
เอ้าสะดุดสะดุด จุย น้ำมันเมิดบ่ อ้าว งานเข่าเลยครับ ต้องไปซื้อน้ำมันมาใส่ก่อน
ไปดึงสี่คันเหรอว่าแต่เติมมันเลย
เอา รอชมกันในคลิปต่อไปครับทุกท่าน สวัสดีครับ